ค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่นะคะ ช่วงหน้ามาเกาะติดค่ะ ผลการนับคะแนนเลือกตั้งผู้นำสหรัฐ เพราะว่าไม่ว่าใครจะได้ยังไง แต่แน่นอนส่งผลต่อบ้านเราเหมือนกันนะคะทิศทางการค้าการลงทุนติดตามกับคุณกิติดิษฐ์ช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
คอลลาเจนคือโปรตีนธรรมชาติที่เป็นโครงสร้างหลักของผิวหนังและกระดูก โครงสร้างเหล่านี้จะค่อยๆ เสื่อมสลายเองตามอายุที่มากขึ้นคอลลาเฮลท์คอลลาเจนจากปลาสกัด 100%รับส่วนลดพิเศษมากกว่าเดิมโทร 02 012 0999 หรือ add ไลน์ @CollaHealth
งานเย็บผ้าซ่อมแซมเสื้อผ้าหรืองานฝีมือจะเป็นเรื่องง่ายด้วยจักรเย็บผ้า VS Home
วันนี้นะคะกับจักรเย็บผ้าขนาดเล็กแต่ความสามารถเกินตัวกับโหมดอัตโนมัติถึง 12 แบบด้วยกัน และอุปกรณ์เสริมมากมายนะคะ ในราคาแสนสบายจากปกติเนี่ย 3,617 บาท แต่วันนี้เหลือเพียง 1,790 บาทเท่านั้นค่ะ เห็นไหมงานซ่อมเนี่ยยังไงเราก็ต้องทำอยู่แล้วนะคะ เพราะเสื้อผ้าบางทีเนี่ยเป็นเสื้อตัวโปรดด้วยนะ
ค่ะ
จะทิ้งก็เสียดายบีดหรือบางตัวเพิ่งซื้อมาใหม่ๆเอ้ากระดุมหลุด อย่างเงี้ยก็แค่ติดกระดุมเข้าไป วันนี้เรามีตีนผีติดกระดุมให้คุณด้วยสะดวกมากหรือว่าเป้ากางเกงเนี่ยน้องๆหนูๆบางทีเล่นไปเอาขาด
โอ้ดี ซนไงซน
พังง่ายคุณผู้ชม หรือแม้แต่พวกติดป้ายชื่อ ติดอาร์มลูกเสือต่างๆ ไปเย็บมือคุณผู้ชมโอ้โห เจ็บนิ้วมากเพราะมันหนา หรือแม้แต่กางเกงยีนแบบนี้
อุ้ยเดี๋ยวกางเกงยีนผ้ายีนหนาๆแบบนี้คุณผู้ชมก็ไม่ต้องกังวลนะ VS Home เขาเย็บได้ผ้าหนาผ้าบางผ้ารูปแบบไหนก็เย็บได้หมดแล้ววันนี้แหมพูดถึงแบบงานเย็บงานซ่อมต่างๆไม่พอคุณผู้ชมสมัยนี้นี่เรียกว่าเป็น
ถูกต้อง ค่ะ
new item ที่หลายๆบ้านต้องมีเลยนะสำหรับตัวหน้ากากผ้าคุณผู้ชมค่ะตัวนี้ยังไงต้องใช้ไปอีกนานเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อเรามีผ้าสวยๆใช่ไหมก็เอามา
ใช่
DIY เย็บด้วยเย็บเป็นหน้ากากถ้ามี VS Home ตัวนี้เราก็เย็บได้
ค่ะ ถูกต้อง
เดี๋ยวให้พี่ไก่เย็บให้เราดูเลยว่าจากเศษผ้าสวยๆหรือใครที่มีผ้าอยู่อยากจะมาแมททำกับแบบหมวกบ้างทำกับโบผูกผมบ้าง
ค่ะ
ก็ mix and match ได้คุณผู้ชม
จริง อันนี้ชอบมากคุณผู้ชมหลายๆบ้านนะเป็นครอบครัวและทำลายเดียวกันใส่กันทั้งบ้านไปเที่ยวกันโอ้น่ารักมากเลยนะคะห่รือว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนว่างไงทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้
โอ้น่ารัก ใช โอ้ใช่เห็นบ่อยพี่ล่าค่ะ
ขายกันเป็นล่ำเป็นสันใน IG คุณจะเห็นเลยนะและหลายๆคนบอกว่าอ้าวฉันไม่เคยเย็บผ้าฉันจะทำเป็นได้ยังไงคุณผู้ชมสมัยนี้มันยากที่ไหนเปิดอินเทอร์เน็ต
อ๋อ
search เลยต้องบอกว่าหลายๆคนอยากได้จักรที่มันฟังก์ชันครบแบบนี้แต่ไป search ดูราคาก็มี 3-4 พันบางตัว 5-6 พันเลยทีเดียว
อุ้ย จริง
แล้วใหญ่เทอะทะเก็บไม่ได้คุณผู้ชมบางทีเราไม่สะดวกเรื่องพื้นที่จัดตัวนี้ไปเลย VS Home
ค่ะ
1,790 บาทเท่านั้นค่ะ
ราคา 1,790 นะ ได้ขนาดนี้คุ้มแล้วนะคุณผู้ชมแต่วันนี้ให้ความคุ้มเป็นต่อที่
โอ้
2 เลยกับอุปกรณ์เสริมให้หลายรูปแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นชุดหลอดได้หลากหลายสีสันนะ
ค่ะ
เลือกใช้งานได้เลยคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็มีตีนผีรังดุ้ม ตีนผีซิป ตีนผีกระดุม ให้ไปครบแบบนี้เลย แต่ต้องรีบนะคุณผู้ชม โปรโมชั่นนี้เรามีจำนวนจำกัด 1,790 บาทเท่านั้น แต่ว่าคุณผู้ชมราคาพิเศษแบบนี้กับสินค้าที่ขายดีอย่าง
ใช่แล้ว
VS Home จากเย็บผ้าอัตโนมัติขนาดกระทัดรัดแบบนี้มีจำนวนจำกัด เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ต้องรีบโทรมาค่ะ
ถูกต้อง
จะสู้หนักแค่ไหน สู้กับใคร ก็ไม่ยากเท่า สู้กับตัวเอง เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน ผสมสารสกัดพริกไทยดำขมิ้นชันถั่งเช่ากระชายดำ พร้อมวิตามิน B3 ให้ความสดชื่น เราจะสู้ไปด้วยกัน เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน
กลับมาอีกครั้งกับการวิ่งเพื่อสัตว์โลกที่น่ารัก ร่วมวิ่งเพื่ออนุรักษ์นกเงือกไปด้วยกัน ใน Run for the Animal and Family Fun Day 2020 Save the Hornbill รับสมัครวิ่ง 2 ระยะ Fun Run 5 กิโลเมตร ค่าสมัคร 500 บาท มินิมาราธอน 10.5 กิโลเมตร ค่าสมัคร 600 บาท วันอาทิตย์ที่ 29 พฤศจิกายนนี้ ที่พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม สมัครได้ที่ www.jogandjoy.run รายได้ส่วนหนึ่งมอบให้มูลนิธิศึกษาวิจัยนกเงือก จัดโดย
Happy Shopping จัดโปรโมชั่นพิเศษกับ 3 สินค้าขายดี ราวตากผ้าวาเนซ่าเฮาส์ขนาดใหญ่แข็งแรงเคลื่อนย้ายสะดวกพิเศษเพียง 1,390 บาท ไม้แขวนเสื้ออัจฉริยะวาเนซ่าเฮาส์แข็งแรงไม่เป็นสนิมแถมฟรีรุ่นกำมะหยี่รวม 100 ชิ้นเพียง 990 บาท เซ็ตไม้ม็อบวาเนซ่าเฮาส์ซูเปอร์คลีนเนอร์ทำความสะอาดได้ทุกพื้นผิวให้ทุกงานบ้านของคุณเป็นเรื่องง่าย ทั้งเซ็ตเพียง 990 บาท โทรเลย 021132222 โปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้เท่านั้น
จากโสมอเมริกา และสมุนไพรเทียผีเฟงโต ยาเทียผีเฟงโตจิน มีสรรพคุณบรรเทาอาการอ่อนเพลีย ชุ่มคอ เทียผีเฟงโตจินนำเข้าและจัดจำหน่ายโดยเวชพงศ์โอสถ
สนับสนุนโดย สารสกัดฟ้าทลายโจรแคปซูลบรรเทาอาการเจ็บคอโดยไทยเฮิร์บบริษัทร่วมทุนขององค์การเภสัชกรรม เราจะสู้ไปด้วยกัน เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน ปวดเมื่อยหลังไหล่น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน
คุณผู้ชมคะเราจับตาการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกานะคะ เหลือคะแนนอีกไม่มากคือไปได้ไกลแบบจะ90%แล้วอะแต่ที่เหลือเนี่ยมันขยักขย่อน มันกระดึบกระดึบกระดึบแล้วกระดึบกระดึบพวกนี้ส่วนน้อยนี่นะคะ ก็เป็นส่วนที่สามารถจะชี้ชะตาว่าระหว่างโจไบเดนกับโดนัลด์ทรัมป์ใครจะได้เป็นประธานาธิบดีด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์พร้อม ๆ กันกับคุณกิติดิษฐ์ธนดิตสุวรรณค่ะ